สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณกัลยานะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผม Richok นะครับขอสัมภาษณ์เรื่องผีเรื่องลึกลับเรื่องวิญญาณหน่อยนะครับ คุณกัลยา
ค่ะ ได้ค่ะ
ตอนนี้มีอะไรจะเล่าบ้างครับเชิญเลยครับผม
ค่ะ ก็จะเล่าว่าสมัยอายุประมาณสัก17 ปีนะคะ
ครับ
ก็จะมีน้าชายน้าสะใภ้ มาบอกว่า หาคนสาวพรหมจรรย์30 คน
ครับ
ให้ไปนั่งสมาธินุ่งขาวห่มขาวให้ช่วยหน่อย
ครับผม ครับ
ก็ยังได้คนไม่ครบ แล้วก็คุยเสร็จ กัลยาก็ไปช่วยน้าชายน้าสะใภ้ที่จังหวัดอุทัยอะค่ะ
ครับ
ก็ไปค้าง กับเขาประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อือฮึ
ก็ไปนั่งบนเขาอะค่ะเขาจะพาไปห่างบ้าน น้าชายประมาณสัก10 โลได้ก็จะเดินขึ้นเขาไปไม่มีรถต้องเดินไปอย่างเดียวบนเขาสูงเลย
ครับ
ก็เรียกไม่ถูกว่าเป็นเขาอะไรนะคะ คืนแรกๆก็ไม่มีอะไร2 คืนแรก แต่พอคืนสุดท้าย ก็ไปนั่งคืนสุดท้ายก็ไปกัน30 คนแล้วก็จะมีคนทำพิธี
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่นั่นแหละ หลายคน พอนั่งสมาธิคืนสุดท้ายก็จะมีแสงสว่างออกมา
ครับ
เขาก็จะลอยออกมาเป็นสิ่งของละค่ะ
อือฮึ
พอลอยเสร็จเขาก็จะนำมาใส่พานบูชา เขาก็จะนั่งสมาธิต่อสักพักนึงก็นั่งยันรุ่งเช้าพอตอนเช้าก็จะนำมาใส่พานไว้บูชาที่บ้านเขาอะค่ะ
อืม
พอนำใส่พานบูชา ก็เริ่มไม่มีอะไรที่ นั่งสมาธิก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้าน
ครับ
พอแยกย้ายกลับบ้านอยู่มา ได้สักประมาณ ไม่กี่เดือนหรอกสัก2-3 เดือนเห็นจะได้ ก็มีนายทุนได้ข่าว เขาก็จะมาขอทดลอง มาทำพิธีบวงสรวงทำพิธีใหญ่โตเลยค่ะ
อือฮึ
ว่าของสิ่งนี้ผ่านไหม เขาก็ทำเอารถตู้มาจากกรุงเทพมา2-3 คันรถเลยค่ะ
อือฮึ
แล้วพอมาถึงก็เขาก็ทำพิธีตามของเขาอ่ะที่เขารู้มาค่ะ ตกลงว่าทำพิธีแล้วมันผ่าน
อืม
พอผ่านก็คุยกัน กับคนแก่ พ่อตาของน้าชายเขาก็ถูกใจของสิ่งนี้ เขาก็บอกว่าของสิ่งเนี้ย เป็นน้องเหล็กไหลเขาเรียกว่าทรหด ก็บอกว่าให้30
ครับ
ล้าน
อืม
แต่ก็ยังตกลงกันไม่ได้พ่อตาของน้าชายอ่ะ เขาก็จะขอ100 ล้าน
อืม
ก็คุยกันอยู่นาน คุยไปคุยมาก็ตกลงไม่ได้เขาก็กลับกรุงเทพ เขาบอกว่าให้คุยกันถ้าตกลงได้ ให้โทรไปบอกแล้วเขาก็จะมาใหม่
ครับ
ก็ คนแก่ก็ไม่ยอม ก็จะเอา100 ล้านอยู่อะค่ะ
อือฮึ
พอเขากลับไปเวลาผ่านไปได้สักประมาณ10 ปี คนแก่ ยายแกก็ป่วยเป็นโรคคนแก่อยู่ได้ไม่ถึงปีแกก็เสียชีวิต
ครับ ครับ
พอเสียชีวิตอยู่ๆมาน้าสะใภ้ก็มาเที่ยวบ้านมาเยี่ยมพ่อกับแม่ ก็มาได้มานั่งคุยกันว่ายายเสียชีวิตแล้ว
อืม
คุยกันเป็นที่เรียบร้อยก็ลากลับบ้านเขาก็กลับจังหวัดอุทัยอะค่ะ
อืม
พอกลับไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง กัลยาก็ฝันว่ายายน่ะ ไปนั่งอยู่ที่ต้นน้อยนา
ครับ
นุ่งขาวห่มขาว ที่เขาเคย นุ่งขาวถือศีลนะคะเขาเคยถือศีลวันพระเขาก็จะนั่งนุ่งขาวห่มขาว
อืม
เขาก็จะบอกว่าเนี่ยให้ไปบอกน้าเองหน่อย ว่าหิวข้าวไม่มีใครทำบุญให้กิน
อืม
เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะไปบอกให้ พอตื่นฝันมาก็นึกเอ๊ะน้าสะใภ้น้าชายไม่ได้ทำหรือไง ก็ทำให้สงสัย
ครับ
ก็อยู่มาได้2 วันก็จะลงไปจังหวัดอุทัย ก็ไปค้างคืน
อืม
พอไปค้างคืนก็คุยอย่างอื่นแล้วไปเยี่ยมเยือนตามปกติ เสร็จแล้ววันรุ่งขึ้น ก็ จะกลับบ้าน แต่ในฝันว่ารับปากว่าเดี๋ยวจะไปบอกให้
ครับ
พอไปบ้านน้าสะใภ้แล้วก็คุยอย่างอื่นก่อน
อืม
พอจะกลับบ้านก็สงสัย ว่าน้าสะใภ้ไม่ได้ทำบุญหรือไงพอจะกลับบ้านก็ได้เอ่ยปากถามน้าสะใภ้ว่า ได้ทำบุญใส่บาตรให้ยายมั่งหรือเปล่า
ครับ
น้าสะใภ้ก็บอกว่า ช่วงนี้ยุ่งๆมัวทำงานไม่ได้ใส่เลยไม่ได้ใส่มาเป็นเดือนแล้ว
อืม
ก็เลยบอกเนี่ยยายมาเข้าฝันให้บอกนะทำบุญให้หน่อยเขาไปนั่งอยู่ต้นน้อยนาหลังบ้าน
ครับ
เขาหิว เขาก็บอกเออน้าไม่ได้ทำจริงๆ เขาบอกเดี๋ยวจะทำให้
อืม
หลังจากนั้นกัลยาก็กลับบ้าน ค่ะอันนี้ตอนนี้ก็จบแค่นี้นะคะ
อืมเดี๋ยวถามหน่อยที่ไปเชิญนั่นน่ะ ที่บอกเรียกว่าอะไรนะโทรหดเหรอ
ค่ะเขาคนในทุนเขาบอกว่าทรหดน้องเหล็กไหล
หนองเหล็กไหล
ไม่ใช่เหล็กไหลโดยตรง
แล้วไปที่ไหนพอเปิดเผยบอกได้ไหมครับ
ก็เขาเรียกว่าเขาคุกอีควาย อยู่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยอะค่ะ
อ๋ออุทัยธานีเป็นถ้ำเลยเหรอครับหรือยังไงภูเขาเป็นถ้ำใช่ไหม
ใช่ เป็นภูเขาแต่ไม่มีถ้ำค่ะ
เป็นภูเขาไม่มีถ้ำ
เป็นยอดเขาเลย
อ๋อที่ขึ้นไปนั่งสมาธิกันนี่ที่บอกสาวพรหมจรรย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บนยอดเขาเหรอครับ
เป็นยอดเขาเลยค่ะ
แล้วเขาลูกนี้ใหญ่ไหม
ใหญ่ค่ะใหญ่มากเลยเป็นป่าใหญ่เลย
ตอนนั้นที่ไปนี่เป็นฤดูอะไรครับ
ถ้าเดินไป เป็นฤดู ปกติฤดูแล้งไม่ใช่ฤดูฝนหรอกฤดูปกติเนี่ยค่ะ
อ๋อ แล้วที่คุณกัลยาไปนั่นขึ้นไปกันยังไงเดินขึ้นไปหรือนั่งรถขึ้นไป
เดินค่ะ รถขึ้นไปไม่ได้มันจะเป็นป่าจะเดินลัดเขาไปเขาจะมีคนพาไป
โอ้ แล้วตอนที่บอก
เขานุ่งขาวห่มขาวจะเดินไป
ครับ ตอนที่บอกลอยมาเนี่ย เรานั่งหลับตาอยู่หรือว่าเราลืมตามอง
อ๋อนี่นั่งหลับตาแต่ว่าที่ลอยมาน่ะกัลยาไม่เห็นหรอกเห็นอีตอนที่ว่าลืมเขาบอกลืมตาได้เห็นเป็นแสงแล้วอีตอนลอยอะไม่เห็น
อ๋อ อ๋อ
จะเห็นเป็นตอนเป็นแสงตอนลืมตาเห็นแสงพุ่งออกจากพาน
อ๋อครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร
อืม
พอลืมตามาเขาก็จะเห็นแสงพุ่งจากพานแล้วก็เขาก็บอกให้ไปดูได้พอเดินไป
อืม
ที่พานที่เขารับของไว้แล้วก็จะเห็นเป็นก้อนดำๆก้อนหนึ่ง
ครับ
พอเดินไปใกล้ก็ไม่มีแล้วแสงอะแต่ตอนลอยไม่เห็นแต่ก็คนทำพิธีเขาบอกว่าลอยมา
ครับ
ก็ตอนนี้เขาก็บอกว่าเสร็จแล้วเสร็จพิธีแล้วแต่ก็ยังกลับไม่ได้เขาก็บอกให้นั่งต่อ
อืม ครับ
รุ่งเช้าให้พักสักพักหนึ่งแล้วก็นั่งต่อแล้วรุ่งเช้าถึงจะเดินกลับกัน ก็กลับตอนแจ้งอะค่ะเดินกลับมา
อืม
ที่บ้านน้าชายน้าสะใภ้อะค่ะ
อืม แล้วแสงที่คุณกัลยาเห็นบอกพุ่งออกมาจากพานเนี่ยเป็นแสงลักษณะยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
เขาก็นำ เป็นแสงสีทองอะค่ะ
อ่า
สวยอะค่ะ
คือพุ่งสูงขึ้นฟ้าหรือว่าพุ่งรอบๆเป็นเหมือนรัศมี
พุ่งสูงขึ้น อ่าผุงพุ่งขึ้นฟ้าค่ะ
พุ่งขึ้นฟ้าแบบ
เป็นแสงพุ่งขึ้น
พุ่งแวบแล้วหายไปอย่างเงี้ยเหรอครับ
พุ่งแสงอยู่สักประมาณสัก10 นาทีได้ค่ะเหมือนว่าให้ชม้บารมีอะไรอย่างเงี้ย
โอ แล้วเป็นแสงทองเลยเหรอครับ
ค่ะเป็นแสงสีทองเลย
แล้วคนอื่นเห็นกันด้วยไหม
เห็นกันทั้งหมดอะค่ะที่ว่านั่งด้วยกัน
รอครับ โอ้แล้วแบบ
30 คน
แล้วตะลึงไหมอุทานร้องโอ้โหอะไรกันไหม
ก็ตะลึงค่ะ
อืม
สงสัยว่าคืออะไรอุทานว่าเอ้าแปลกแสงอะไรสวยจังเลยอะไรประมาณเนี้ยก็จะมองหน้ากันว่าไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นนี่แหละ
อืม ครับ
อัศจรรย์อะไรประมาณเนี้ย
โอ้เป็นบุญตาเลยใช่ไหม
เสร็จแล้วพอเขาให้ชมบารมีเสร็จก็แสงก็หายไปก็จะไปชมในพานกัน
ครับ
แล้วก็พากันกลับเขาก็ถือพานมาเขาก็ไปบูชาที่บ้านต่างคนก็ต่างแยกย้ายกลับบ้าน
อืม
เพราะว่าที่ไปนั่งนะบรรดาที่นั่งก็เป็นลูกหลานญาติพี่น้องทางนั้น มีกัลยาเดินทางไกลอยู่คนเดียวไปจากเนี่ยก็เป็นหลานแท้ๆนี่แหละเดินไปจากนี่ไปค้างบ้านเขา
อืม ครับ ครับ
ก็แม่ก็จะไปด้วยตอนนั้น
แล้ว แล้วคนที่เขาเป็นหัวหน้าเชิญเนี่ยเขาได้บอกไหมว่ามีอานุภาพยังไงบ้างเขาได้เล่าให้เราฟังไหม
ตอนนี้ไม่ได้เล่าค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ากัลยาก็อายุ17ช่วงนั้นก็ยังเป็นสาววัยรุ่นก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ค่ะ
อืมอืม
แต่ถามว่าให้นั่งกัลยาก็นั่ง ก็นุ่งขาวห่มขาวไปนั่งให้ค่ะเพราะเขาใช้สาวพรหมจรรย์
อืม แล้วเขาจะบอกว่าจะให้ส่วนแบ่งอะไรเรายังไงเนี่ยที่มาร่วมพิธีเนี่ย
เขาบอกว่า ถ้าปล่อยได้ ตอนนั้นที่เขาบอกว่าราคา 50 ล้านใช่ไหม
ปล่อยในที่นี้หมายถึงว่า ที่ไปเชิญมาเรียกว่าทรหดเนี่ยถ้ามีคนมาซื้อต่อใช่ไหม
ใช่ถ้ามีคนมาซื้อต่อ
อ่า
แล้วตอนที่มาทำพิธีอ่ะเขาบอกแล้วว่า30 ล้าน
อืม
พอเขาทำพิธีเสร็จเขาบอกว่าถ้าปล่อยได้น้าจะให้หนูอ่ะ5 ล้าน
ครับ
เขาพูดไว้อย่างนี้
อืม
แล้วก็หลานสาวอีกคนนึง ที่อยู่จังหวัดเดียวกันคนละอำเภอเขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้หลานสาวอีกคนก็5 ล้านให้เท่ากัน
อืม
ที่เหลือเขาก็จะเก็บไว้ ทำบุญแล้วก็ที่เหลือก็นั่นแหละเขาก็ญาติพี่น้องเขานั่นแหละ
ครับ
แต่ส่วนทางเนี้ยเขาจะ ให้กัลยากับอีกคนหนึ่งอ่ะชื่อตุ้ม
อืม
เป็นหลานเหมือนกันให้คนละ5 ล้านแต่
ครับ
กัลยา ไม่ได้นึกอะไรไม่ได้โลภมากว่าอยากได้อะไรว่าอันนั้นของของน้าก็แค่ไปช่วยเฉยๆไม่ได้ นึกอยากได้ให้ก็เอาไม่ให้ก็แล้วไปก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
แต่พออยู่มาไม่นาน เขาอ่ะ น้าชายน้าสะใภ้ก็เถียงกันแล้วก็บรรดาน้องของน้าสะใภ้ก็ แย่งของสิ่งนี้กันน่ะ
ครับ
ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาภรรยาก็ไม่รู้เขาอยู่ไกลก็ไม่ค่อยได้ไป แต่นี้หลานสาวอีกคนก็มาเขาไปเที่ยวมาเขาบอกเอ้าไปหาอเลินมาเขาทะเลาะกันใหญ่เลยเขาไม่ให้พวกเราแล้วนะที่เขาบอกให้ว่าคนละ5 ล้านเอาเหรอ
อืม
ก็มาเล่าให้กัลยาฟังก็บอกอ้าวไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเองก็ไม่ต้องไปซีเรียสก็บอกอีกคนนึงบอกกับน้องว่างั้น
ครับ
บอกเขาก็บอกก็ไม่ได้อยากได้บอกว่าจะให้ก็เลย เขาเถียงกันใหญ่เลยไม่ให้ก็ไม่เอาบอกเองไม่ต้องไปเอาหรอกก็บอกกับน้องว่างั้นก็ของของเขา
อืม
แค่เราไปนั่งช่วยเขาเฉยๆเราจะไปเอาอะไรนักหนาก็ว่าอย่างนี้
ครับ อืม
แต่พออยู่มาไม่นานก็มีคนมาลงร่างน้าชาย
ครับ
พูดเป็นภาษาเขมรก็ฟังไม่รู้เรื่องเขาก็จะ พูดว่าอัมตุยอัมตุย
อืม
ภรรยาก็แปลสิอัมตุยมันคืออะไร เป็นภาษาเขมรกัลยาก็ไม่เข้าใจ
อืม
เขาก็อัมตุยอัมตุยอยู่งั้นแหละ บอกพูดไทยสิ แปลไทยอ่ะ ภรรยาก็ว่าอย่างเงี้ยถ้าพูดอย่างเงี้ยไม่รู้ภาษาไม่รู้จริงๆ
ครับ
เขาสักพักเขาก็เลยนั่งสักพักเขาก็พูดออกมา ถ้าของสิ่งนี้ตกลงกันไม่ได้ เขาให้แค่ชั่วขณะภายในปีนี้
อืม
ถ้าพ้นปีนี้แล้วของจะกลับเขาจะเอากลับแล้วนะ
อืม
คือเขามาช่วยแค่ ชั่วขณะ
อืม
เขาก็ช่วยแบบเป็นทานบารมีเขาก็โดนจิตโดนใจให้มีคนจะมาบูชาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าตกลงไม่ได้โลภมากกว่านี้ของก็จะกลับ
อืม
เขาก็บอกอย่างนี้แล้วก็ให้ไปบอกกับน้าชายน้าสะใภ้
อืม อืม อืม
เขาพอรู้เรื่องเขาก็ไปแต่กัลยาก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครหรอกนะ
ครับ
เพราะเขาเข้ามาเป็นภาษาเขมร
อืม
เขาก็ไปก็เล่าให้น้าชายน้าสะใภ้ฟัง เขารับฟังแต่เชื่อไม่เชื่อตอนนี้เขาไม่รู้
ครับ
เขา แล้วพอเล่าเสร็จอยู่มากัลยาก็กลับบ้าน ก็ไปไปมามาค่ะจังหวัดอุทัยก็เป็นญาติของกัลยาเที่ยวไปเที่ยวมาก็จะไปบ่อย
อืม
บางครั้งก็ไปช่วยเลี้ยงหลานบ้างอะไรบ้างตอนนั้น
อืม ก็คือสรุปสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ขาย
ค่ะ ก็ ไม่ได้ขาย ของเขาก็กลับ
ของกลับอ่ะเดี๋ยว
บ้านเขาก็
ผมอธิบายก่อนเดี๋ยวคนฟังไม่เข้าใจ
ใช่
คือที่ไปอัญเชิญเนี่ย
ค่ะ
เป็นน้องๆของเหล็กไหลหมายถึงว่าไม่ใช่เหล็กไหลแท้
ไม่ใช่เหล็กไหลแท้เขาบอกว่าเป็นทรหดน้องเหล็กไหล
เป็น เป็น ผมก็เพิ่งได้ยินเนี่ยผมก็ไม่รู้จักนะครับว่าทรหดเอือดคืออะไรนะ แต่ความหมายคือเป็นเหมือนชั้นรองจากเหล็กไหลใช่ไหมน้องๆเหล็กไหล
อ่าก็ ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ก็พอ อัญเชิญมาได้ปุ๊บจะขายราคา เยอะซึ่งก็เหมือนโลภใช่ไหม เมื่อโลภปุ๊บ
ใช่ก็เหมือนโลภมาก
ตั้งสูงกว่าที่เขาจะมาซื้อมาเช่าบูชาไปต่อ สุดท้ายทรหดนี้ก็เลย
ใช่
หายกลับไปแบบอัศจรรย์ปาฏิหาริย์
ใช่หายอันตรธานหายไปโดยปาฏิหาริย์
ครับครับ
หายไปเองโดยที่ ไม่มีใครเอาไปหายไปเองโดยไม่รู้ว่าหายไปไหน
แล้วเชื่อถือได้ว่ามันหายจริงๆไม่ใช่เขาแอบขายไปแล้ว
ขายจริงๆ
หายจริงๆอ๋อ
ไม่ใช่แอบขาย เพราะว่าบ้านที่เขาอยู่อ่ะ
ครับ
แทนที่จะปลูกใหญ่โตก็ยังเป็นกระท่อมเหมือนเดิม
อ๋อไม่รวยขึ้น
แล้ว ที่ว่าหายจริงๆนี่ก็คือว่าน้าสะใภ้อ่ะก็ทะเลาะกับน้าชายว่าเข้าใจว่าเอาของสิ่งเนี้ยมาให้แบ่งกับหลานทางนี้
ครับ
ก็จะมาถามอยู่เรื่อยว่าน้าเองเอาอะไรมาให้ไหม
อืม
จะไปเปยแบบนี้บอกเอาอะไรมาให้ไม่มี
อืม
ไม่ได้เอาอะไรมาให้หนูเลยบอกไม่มีนะเขาจะเอาอะไรมาให้ไม่มีเวลามาเยี่ยมแม่เขาก็มาแต่ตัวไม่มีอะไรมา
อ่า อ่า คือ คือเขาก็ระแวงกันเอง
ระแวงกันเอง
อื
ว่าจะมาให้กัลยาอะไรประมาณนี้ว่าทางโน้นก็จะไม่ได้ว่ากลัวน้าชายจะแอบมาให้ทางนี้ลูกหลานทางนี้ทางญาติพี่น้องเขาไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
ม อืม โอ้โห
เขาจะทะเลาะกันเรื่องนี้ตลอด
อันนี้ผมฟังเรื่องนี้แล้ว
ก็น้าสะใภ้เคยมาถาม
ผมฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่าเวลาไปเชิญก็ไปกันตั้งหลายสิบคนใช่ไหม
ค่ะ ใช่จะไปหลายสิบคนตั้ง 30 คนน่ะทั้งหมู่บ้าน
ได้ของมา นี่ถ้าไม่มีความโลภปล่อยตั้งแต่คนมาติดต่อซื้อนี่สบายกันหมดแล้วนะ
สบายแล้วตั้ง30 ล้านไม่ใช่น้อยเลย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าโลภโลภมากลาภหาย
ใช่โลภมากลาภหายหายจริงๆ
อืม
ก็ยังถามน้าสะใภ้ว่าทำไม30 ล้านไม่ปล่อยเยอะอยู่นะ30 ล้านน่ะ
ครับ
เออกินได้ตลอดชีวิตเลย30 ล้านน่ะสบายไม่ต้องทำอะไรเลยปลูกบ้านได้หลังใหญ่ๆแล้วก็
อืม
อยู่ได้อย่างมีความสุขเลยแล้วก็ทำบุญทำทานแบ่งให้บริวารได้เยอะเลยอ่ะ
อืม อืม
แล้วแต่ว่าจะแบ่งเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยอยู่ที่เจ้าของไม่มีใครเขาเรียกร้องแล้วแต่จะให้
ครับ อืม
เขาก็ไม่เรียกร้องอะไรเพราะในหมู่บ้านก็ญาติพี่น้องทางนั้นลูกหลานกันทางนั้น
อืม ก็บอกท่านผู้ฟังก่อนเกิดมานี่ผมก็ยังไม่เคยได้ยินคำว่าทรหด เราจะได้ยินแต่คำเป็นคำภาษาไทยว่าทรหดอดทนใช่ไหม ก็ไม่รู้สะกดคำเดียวกันกับคำว่าทรหดอดทนหรือเปล่านะคำว่าทรหด
ใช่
แต่ว่าที่ผมเคยไปสำนัก ป่าพระธรรมยานมุนีที่สำนักเหล็กไหลนครปฐมเนี่ย ผมไม่เคยได้ยินหลวงพ่อสมวโรท่านพูดคำนี้เลยนะ ท่านไม่เคยได้ยินท่านพูดนะ ก็เลย ไม่รู้ว่าเป็นเช่นใดแต่วันนี้ก็ได้ยินจากคุณกัลยามาเล่านะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เขาบอกว่าถ้า
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าถ้าเหล็กไหลมันจะสีปีกแมลงทับแต่อันนี้มันไม่ใช่
แต่จริงเหล็กไหลจริงๆบอกคุณกัลยาก่อนที่ผมไปเห็นมาที่สำนักอัญเชิญมาอะไรเลยมีหลายสีหลายวรรณะหลายแบบครับผม
อ๋อเพราะว่าช่วงนั้นกัลยาก็ไม่รู้จักอะค่ะ
เช่นเป็นเหล็กไหล เป็นเหล็กไหลยักษ์คุ้มครองเนี่ยเป็นเหล็กไหลเทพอะไรอย่างเงี้ยนะ หลากหลายอยู่เป็นเหล็กไหลจาก
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่ามีเกี่ยวกับพญานาคหรือเปล่าคือผมก็ไม่ได้จำรายละเอียดนะ ก็เคยฟังหลวงพ่อท่านเล่ามาถ้ามีอะไรพูดผิดขออภัยด้วยแต่ว่ามีหลายแบบครับมีหลายแบบ อ่ะเรื่องที่หนึ่งจบไป
เพราะว่าอันนี้
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าอันเนี้ยกัลยาก็ไม่เข้าใจหรอกคำว่าเหล็กไหลกับทรหดอะไรเงี้ยก็ไม่เคยมีความรู้มาก่อน
อืม
มีแต่ว่าคนที่เขามาทำพิธีเขาพูดให้ฟังอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะเรื่องต่อไปเล่าต่อเลยครับ
ก็เรื่องต่อไป สมัยกัลยาไปทำงานนะคะ
หรืออย่างงี้เดี๋ยวผมขอวางสายแล้วเดี๋ยวอัดใหม่เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องไปนั่งฟังและตัดตอนดีไหมผมจะได้ทำงานเร็วขึ้น
ที่สมุทรสาคร ได้ค่ะ
เดี๋ยวผมโทรไปใหม่นะครับขอบคุณคุณกัลยามากนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ